แกงส้มกุ้งชะอมไข่ครับ แกงส้มกุ้งชะอมไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับผมบีวันเมนโชว์ครับวันนี้ผมมา เขาเรียกว่าอะไรนะมาทานข้าว พี่ๆเขาพามาทานข้าวอันนี้ร้านอะไรนะพี่ สวัสดีท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
ร้านกุ๊กอู๊ดค่ะ
ร้านกูเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเมนูร้านนี้นะครับว่า มีอะไรที่เป็นทีเด็ดบ้างแล้วก็เขาบอกว่าร้านนี้อาหารอร่อยมากไหนแกงส้มอยู่ไหน คนสวยอย่าเพิ่งวางมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บีบีวันแมนโชว์ด้วยนะครับ อันนี้ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแตงค่ะ
แตงเหรอ แตงมีผัวยัง
ยัง
ไม่มีเหรอ ไอ้ย่าวันนี้น้องแตงนะครับมาเสิร์ฟแกงอะไรนะ
ยัง แกงส้มกุ้งชะอมไข่กับผักบุ้งไฟแดง
ที่ไหนตรงนี้ที่ไหน
ตอนนี้ที่ร้านข้าวต้มโต๊ะลุงคุกอูด
อยู่อำเภอ
อยู่ที่อยู่อำเภอ
จังหวัด
นคร อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนี่ขึ้นชื่อเรื่องอะไรเรื่องอาหารเนี่ย
คือชื่ออาหารน้ำเลียบหมูสับ
เรียบหมูสับคืออันนี้คุณพี่
อันนี้จะเป็นแกงส้มกุ้งชะอมไข่
แล้วอันนี้อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
ย่อเดี๋ยวขอดูเมนูหน่อยนะครับวันนี้น้องสาวคนสวยนะครับมีผัวยัง
ยัง
<laughs> เดี๋ยวขอดูเมนูสักนิดนึงนะครับ ย่อนี่คือแกงส้มอะไรนะครับน้อง
แกงส้มกุ้งชะอมไข่
ย่อดูน่าทานมากเลย
ดูเลยค่ะกุ้งตัวเต
เนี่ย
ิบ
ถ้าท่านผู้ชมครับถ้าท่านใดที่อยากจะมากินแกงส้มนะครับผมแนะนำนะครับ ที่ใต้เนี่ยคือ สุดยอดของการที่เขาทำแกงส้มคือที่ใต้อันดับหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่คนสวยคนสวยแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณ พี่ๆด้วยเดี๋ยวให้น้องเขาไปเสิร์ฟก่อน น้องเขาไปเสิร์ฟก่อน ไอ้ย่า นี่วันนี้ผมมากินข้าวกับสาวๆนะครับสาวๆ ผู้ชายคนเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเมนูเลย เมื่อกี้สั่งอะไรมานะพี่
อันนี้
อันนี้หมึก
ปลาหมึกไข่ทอด
อ๋อหมึกไข่ทอดเอาย่อผัด
กระเทียม ไอผักบุ้งไฟแดง
เดี๋ ยวถามหน่อย ผัดผักบุ้งได้แบบนี้เลยเหรอ ร้านนี้ได้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห อลังการมากครับ นี่น่าทานมากเลยสำหรับใครที่แบบว่าชอบที่แบบ ลดน้ำหนักหน่อยนะครับ ผมแนะนำเลย เนี่ยแต่บางทีเรา อันนี้อาจจะมีน้ำมันหน่อยใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราทานไปแบบคอเลสเตอรอลมันไม่สูงนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบของที่แบบว่า ไม่ค่อยชอบอ้วนเท่าไหร่นี่
ไก่
แกงส้ม
แกงส้มกุ้งชะอมไข่ค่ะ
แกงส้มนี่คือแบบว่า แกงส้มอะไรนะ
แกงส้มกุ้งชะอมไข่
ใส่ชะอมไข่ด้วย
แกงส้มไข่ชะอม
ตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรนะชื่อร้าน
ร้านตุ๊กอู๊ดค่ะ
ยาครับวันนี้ผมบีบีวันแมนโชว์ครับเด็กขอนแก่นพาเที่ยวนะครับ เนี่ยผมอยู่กับแฟนผมเนี่ย เฮ้ย ตัวเองชื่ออะไรนะ
ชื่อน้ำผึ้ง
ชื่อน้ำผึ้งค่ะกับน้องบี
ฮะ
ชื่อน้ำผึ้ง
น้ำพึ่งมีแฟนยัง
ยังไม่มีแฟน
เหรอ น้ำพึ่งอยากมี
เอาตรงๆเลยเหรอ
ใช่
อยากมีมั้ง
อยากมีอ่ะ
หัวทิ้งค่ะหนูโดน
แต่ว่าตอนนี้เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้ง
เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นเขาบอกผัวทิ้ง เอ๊ะสวยขนาดนี้ใครจะไปทิ้งล่ะครับ
เอาโสดผัวทิ้ง
อ่ะเดี๋ยว แนะนำตัวหนึ่งแนะนำตัวนิดนึง
แนะนำไม่ถูกอ่ะ
อ่า แนะนำชื่อแนะนำ ว่าเรา
โสดนะคะ
เออ
ชื่อน้ำผึ้ง
อย่าบอกนะว่าโสดเสมอในโลกออนไลน์แล้วหลอกฟันผู้ชายโลกความจริงครับ
โสดเฉพาะคืนนี้
จริงเหรอ ถามจริงมีแฟนยัง
พรุ่งนี้ไม่โสด
อันนี้ถามผมถามจริงมีแฟนยัง
ไม่มีแฟนค่ะ
มีแฟน
แต่ว่ามีผัว
จริงเหรอ
ไม่ได้
ไม่ล้อเล่น
ไม่มีแฟนค่ะผัวไม่ให้หา
อันนี้เป็นมุกหรือเรื่องจริงวะเนี่ย
เป็นมุกเป็นมุก
เอาเลย ครับวันนี้ต้องขอบคุณ
กินข้าวกินข้าว
พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า
นี่จ้า
เมนูที่ใต้นะครับ
ตอสตอบีสตอบี
เฮ้ย สตอเหรอครับ ไอ้ยะสตอ
ต่อเรียมต่อ
เนี่ยพี่เขาบอกว่าสตอสดกับสตอเผาเนี่ย มัน
อันไหน
กินกับอะไรที่แบบว่ามันต่างกันนะพี่
มันต่างกันไหม
แบบว่าสมมุติว่าเรากินเมนูแกงส้มแบบนี้เราต้องทานกับสตอสดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวกพริก
ใช่ค่ะ น้ำพริก
น้ำพริกต้องกินสตอเผาใช่ไหม
กินสตอเผา
ใช่เลย
ถ้าว่าสตอเผาต้องกินกับน้ำพริกแมงดา
อ๋อ
อันนี้อร่อย
อันนี้สตอนะครับ นี่สตอ
ไอ้ถ้าบอกต่อได้หน่อยวะต่อทอดหรอนะ
อันนี้ร้าน กุ๊กอุ๊ดกุ๊กอุ๊ดเนี่ยเขาแถมมาเลยเราต้องสั่งเนี่ยแบบนี้
แถม
แถมมากินกับ
เราสั่งแต่เขาให้ฟรี
อ๋อเนี่ย อ๋อทางใต้เขาเรียกว่าผักหนอกใช่ไหม
ไม่ผัก
เขาเรียกว่าผักหนอกไหม
ผักนอก
ผักหนอกคืออะไรพี่
ผักแกล้ม ผักนอกคือผักแกล้ม
อ๋อ ผักแก้วใช่ไหม เดี๋ยวให้คนที่เชี่ยวชาญในเรื่องสตอพูดให้ฟังดีกว่า พี่ครับ
ให้น้องเมย์นะ น้องเมย์นะ
เอานี่เลยเอานี่เลย
ชิมให้ดู
นี่
ก็กินสดๆได้เลยมันอร่อย
ครับ นี่นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่มาเที่ยวปากใต้นะครับ คนที่อยู่กรุงเทพคนที่อยู่ภาคอื่นนะครับ มาเที่ยว พี่กินสดๆอย่างนี้นะ
กินได้ค่ะ
กล้องมันจะขาวไปหน่อยเนาะ แต่เช้าเลย วันนี้สั่งเมนูอะไรบ้างครับ สั่งเมนูอะไรบ้าง
เบตอบก่อน
เดี๋ยว
แกงส้มกุ้งชะอมไข่
ครับ
ผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็
ไฟแดง
ปลาหมึกไข่
ปลาหมึกไข่
ทอดกระเทียมค่ะแล้วก็ที่สำคัญเป็นซาตอ
โอ้สตอ โหน่าทานมากเลยครับ ทานมากเลย
ต่อไม่รอแล้วนะ
ตอนนี้ดูเลยครับว่า เมนูเนี้ยอร่อยขนาดไหนคุณดูสาวๆทานนะครับ
ปลาหมึกไข่นะคะ
<laughs>
อร่อยมาก
อร่อยไหม เออ
แซ่บ
อร่อยไหม
แซ่บอีหลี
แต่ผมชอบอันเนี้ยสีมันน่า
เดี๋ยวเราค่อยแอบไปนะ มันเป็นอะไรนะพริกแกงใต้ไง พริกแกงใต้ มันจะเหลืองหน่อยนึง
ครับ
ถ้าเป็นพริกแกงใต้มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
แซ่บจัง
โอ้น่าทานมาก ดูสิท่านผู้ชมดูสิท่านผู้ชม
เห็นไหม เผ็ดค่ะรสชาติจัดจ้าน
ใช่ภาษาอังกฤษ
เผ็ดมากค่ะ
ดู
เผ็ดมากเลย
อย่านี่ผมว่าที่จริงอะผมจะไม่กินข้าวขอนอนนะครับ
แต่วันนี้ต้องกินค่ะ
แต่วันนี้พี่เขา <laughs> สั่งข้าวให้ด้วย
ต้องกินนะคะ
ผมบีบีวันแมนโชว์ครับเด็กขอนแก่นมาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ น่าจะ อาจจะได้กินข้าวแล้วครับเมื่อกี้สั่งน้ำเฉาก๊วยมาขวดหนึ่งด้วย
น้ำลำไย
น้ำลำไย
<laughs> โอเคครับที่นี่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับฝาก ท่านผู้ชมนะครับ มาร้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องถามท่านใดที่อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ ไปเที่ยวที่ร้านไหนก็แล้วแต่นะครับ ร้านนี้น่าจะปิดอยู่ที่ น่าจะปิดดึกเนาะเดี๋ยวผมขอไปถามพนักงานแป๊บนึงว่าเขาปิดคนสวย สวยชื่ออะไรนะมานี่ก่อนมานี่ก่อน ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่4 โมงเย็น
อะไรนะ
4 โมงเย็นถึง4 โมงหัวรุ่ง
กี่โมงหัวรุ่งถึง
ตั้งแต่4 โมงเย็นถึง4 โมงหัวรุ่ง
ย่อลงมานิดนึง4 โมงหัวรุ่งคือตี 4ใช่ไหม
ตี 4
โอ้ตี 4เลยครับท่านใดที่อยากจะทานอาหารอร่อยๆนะครับบีบีวันแมนโชว์นะครับแน่โอเคครับ ขอบคุณมากแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมบีบีวันแมนโชว์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เด็กขอนแก่นพาเที่ยวเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปสนุกกันที่ไหนไปดูอะไร แล้วก็ไปทำกิจกรรมอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังก็แล้วกันนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บาย
ย
นี่เลย ไม่ได้เอาขากล้องมาเลย
เผ็ดค่ะ รสจัดเลย กินแบบนี้เลยค่ะ เผ็ดมาก